วันนี้นะครับจะมาทดลองนะครับสโมกนะฮะ ก็อันนี้จะเป็น ที่ ใช้ติดเครื่องบิน นะครับ เห็นไหมมันจะมีสายชนวน สายไฟนะครับ ก็ สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ต ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ นี่ผมดึงสายไฟออกนะ นะครับ แล้วก็ มันจะมีขั้วบวกและขั้วลบ เดี๋ยวนะ นี่ครับ มีสองขั้ว ขั้วบวกขั้วลบ นะครับ วิธีการ วิธีการของผมก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ เชื่อมต่อ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ พอดีไม่ไม่ถนัดเลย อ๋อ วางผิดฝั่งครับ สามารถถือได้เลย โอ้ถือว่าควันเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สภาพลมแรงมาก